สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์ม3บาท5บาทในช่วงของ Blues Today ครับ ที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับเพื่อนๆ ได้รับฟังกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานกันด้วยนะครับ ก็ย้ำกันอีกครั้งว่าเชลซีเนี่ยมีโปรแกรม matchday ในวันอาทิตย์นะครับ โดยที่จะเปิดบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับ เจอกับทางนิวคาสเซิลครับ โดยจะลงเตะในช่วงเวลา 3 ทุ่ม ซึ่งตอนนี้มีการปรับเวลาแล้วนะครับ ก็จะเริ่มวันอาทิตย์นะสำหรับ การปรับเวลาเพิ่มอีก 1 ชั่วโมง ปกติเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจะเตะกัน 2 ทุ่ม แต่ว่าเชลซีนี่จะเตะ 3 ทุ่มนะครับ ก็ซึ่งเดี๋ยวเราก่อนที่จะไปพูดถึงข่าวที่เกิดขึ้นนะครับในรอบค่ำคืนที่ผ่านมามีอะไรกันบ้างนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนนะฮะ ขอบคุณเครื่องดื่ม Singha Lemon Soda ครับยูสุเลมอนโซดา แดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดา แล้วก็พิงค์เลมอนโซดาครับ มีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์เพจของสิงห์ World of Football กันด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆอะไรก็เนี่ยแหละครับเพจสิงห์ World of Football มีอัปเดตกันให้ตลอดเลยนะครับ อ่ะไปว่าหนึ่งข่าวที่น่าสนใจครับ ก็มีรายงานไปที่เรื่องแรกครับ Daily Mail รายงานว่าเกนนะครับได้รับแจ้งให้มีการชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นที่ Stamford Bridge ครับ โดยแฟนบอลของพวกเขาเนี่ยเป็นคนก่อขึ้น ซึ่งยูฟ่าเนี่ยจะปรับเงินเป็นจำนวน 40,000 ยูโรนะครับ ถ้าใครจำมาได้เหตุการณ์นั้นก็คือแฟนบอลของเกนน่ะ ไปดึงเก้าอี้ ออก แล้วก็ทำให้เก้าอี้ได้รับความเสียหายนะครับ ล่าสุดนี้โดนปรับไป 40,000 ยูโรนะครับ ก็สมควรนะฮะ งานไม่หานะครับ หาแต่เรื่องนะครับ อยู่ดีเก้าอี้มันอยู่ของมันเฉยๆไปดึงฮะล่าสุดก็โดนปรับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขณะเดียวกันก็มีบทสัมภาษณ์ของพอลเมอร์สันครับอดีตมิดฟิลด์ของอาร์เซนอลเนี่ยบอกว่าโรเบร์ต ลาเวียและมอยเซส ไกเซโดเนี่ยช่วยให้เกมรับของเชลซีนั้นแข็งแกร่งก็จริงครับ แต่พวกเขาไม่สามารถลำเลียงบอลไปถึงโคพาเมอร์ได้เลยเอนโซ เฟร์นันเดสเป็นนักเตะที่จ่ายบอลได้ดีกว่านะครับและทำได้บ่อยกว่าถ้าเทียบกับอีก 2 คนที่กล่าวมา นอกจากนี้พอลเมอร์สันก็บอกว่าถ้าให้พูดตามตรงนะครับถ้าพาเมอร์ไม่ได้สัมผัสบอลเนี่ยเชลซีไม่มีทางเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอน ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นบทสัมภาษณ์ครับก่อนเกมที่จะเจอกับนิวคาสเซิลนะครับ โดยที่ เมื่อวานนี้มีการประกาศก่อนนะอย่างเป็นทางการก็คือมิเคโลมูดริกครับคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของแอสคอตครับจากเกมที่เจอกับพานาธิไนกอสเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ นอกจากนี้มีสถิติที่น่าสนใจครับเขาบอกมอยเซส ไกเซโดเนี่ยคือนักเตะคนเดียวใน Premier League ที่มีสถิติดังนี้นะครับตัดบอลมากกว่า 10 ครั้งขึ้นไปเขาสกัดมากกว่า 25 ครั้งขึ้นไป ดวลชนะมากกว่า 50 ครั้งขึ้นไปนะครับ โดยที่ทางฝั่งของมอยเซส ไกเซโดเนี่ยได้รับฉายาจากแฟนเชลซีในต่างประเทศว่าฉายาไอปลาหมึกนะครับสำหรับมอยเซส ไกเซโดซึ่งทางมอยเซส ไกเซโดเนี่ยออปต้าเขาก็ลงสถิติที่น่าสนใจนะครับเขาบอกว่าทางมอยเซส ไกเซโดเนี่ยตอนนี้ดูเหมือนว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการตั้งหลักสักแป๊บหนึ่งแต่ว่าเหมือนว่าตอนนี้มอยเซส ไกเซโดเนี่ยเริ่มจะแสดงให้เห็นว่าการที่เชลซีจ่ายเงินไป100 ล้านปอนด์เข้ามาในปีแล้วเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่คุ้มค่านะครับก็100 ล้านตอนนี้เริ่มโชว์ฝีมือแล้วสำหรับมอยเซส ไกเซโดนะครับขณะเดียวกันมีสถิติน่าสนใจครับเขาบอกว่าเชลซีเป็นทีมเดียวในประวัติศาสตร์ของ Premier League ที่ออกสตาร์ท 8 เกมแรกของฤดูกาลโดยไม่ใช่นักเตะที่มีอายุมากกว่า 27 ปีนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นนักเตะดาวรุ่งซะเยอะนะฮะ นอกจากนี้ครับ Daily Mail ยังรายงานบอกว่ามีความหวังว่าเมื่อเชลซีสามารถคว้าแชมป์แรกภายใต้กลุ่มเจ้าของชุดปัจจุบันได้สำเร็จเนี่ยพวกเขาจะสามารถทำได้อีกและต่อเนื่องไปเรื่อยๆในฤดูกาลถัดไปด้วยกลุ่มนักเตะอายุน้อยที่เป็นแกนหลักของทีมนี่เป็นเรื่องความสำเร็จในระยะยาวนะครับได้มีแหล่งข่าวสรุปดังนี้พร้อมเสริมว่าการตัดสินใจทั้งหมดล้วนทำโดยมีเรื่องของอนาคตมาเกี่ยวข้อง ขณะที่ Daily Mail รายงานบอกว่าโคล พาลเมอร์เนี่ยมีสัญญากับเชลซีจนถึงปี 2033 ปัจจุบันเขาอายุ 22 ปีครับและในตอนนั้นเนี่ยพาลเมอร์จะมีอายุ 31 ปีวงในเชื่อว่าปีที่ดีที่สุดในอาชีพการค้าแข้งของเขาเนี่ยยังไม่มาถึงนะครับ อีกทั้งยังหนุนว่ามีโอกาสเป็นนักเตะอังกฤษคนแรกที่จะคว้าบัลลงดอร์ต่อจากไมเคิลโอเว่นในปี 2001 กับลิเวอร์พูลอีกด้วยนะครับก็เขามองว่าในสัญญาที่ยังเหลืออีกระยะยาวเนี่ยยังไม่ถึงช่วง peak นะฮะเดี๋ยวมีช่วง peak เดี๋ยวรอดูนะครับ ขณะเดียวกันนะฮะก็มีบทสัมภาษณ์ของเอนโซ มาเรสกาครับซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาเปิด account Instagram อย่างเป็นทางการแล้วนะครับมาเรสกาบอกว่าแน่นอนครับว่าอาทิตย์นี้เนี่ยเราจะทำการเปลี่ยนแปลงทีมเพราะเรามีนักเตะที่เยอะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือพวกเขาทำผลงานได้ดีและตัวตนของทีมก็ยังคงเหมือนเดิม นอกจากนี้มาเรสกายังพูดถึงนิโคลัสแจ็คสันครับก็บอกพวกเรา รู้เป็นอย่างดีครับว่าเขานั้นสำคัญต่อเรามากๆตอนที่เขามีบอลเนี่ยเขาทำได้อย่างมหัศจรรย์ครับเขาทำประตูได้ทำแอสซิสต์และเชื่อมเกมกับเพื่อนร่วมทีมและเมื่อตอนไม่มีบอลครับเขาทำงานอย่างหนักวิ่ง pressing ในบริเวณที่เราต้องการและเขาก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมกับเรา นอกจากนี้มาเรสกายังบอกว่าอย่างที่คุณบอกนั่นแหละครับว่า เรายังมีคริสโตเฟอร์เอกุนคูที่จะคอยช่วยเหลือ เพราะว่าฤดูกาลนี้ยังอีกยาวไกลครับและมีเกมให้ลงเล่นอีกมากมายและในบางครั้งเนี่ยอาจมีการเปลี่ยนแปลงแผนการเล่น อาจจะเหมาะกับคริสโตมากกว่านิโคลัสแจ็คสันและเรายังมีดาวรุ่งพรสวรรค์อย่างมาร์กิวอีกด้วยดังนั้นเนี่ยเราจึงมีตัวเลือก นอกจากนี้มาเรสกาก็บอกว่าเรายังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำได้ดีกว่านี้ได้ครับ อย่างที่ผมบอกว่าน่าจะตอนในเกมกับลิเวอร์พูลเนี่ยเราเล่นเกมรุก ให้ดีกว่านี้ได้โดยเฉพาะในพื้นที่สุดท้ายครับ และเกมรับด้วยเช่นกันเพราะว่าการที่ต้องลงเล่นในแอนฟิลด์แล้วหวังว่าฝั่งตรงข้ามจะไม่มีโอกาสหรือจังหวะโต้กลับเกิดขึ้นเลยผมคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยครับมันไม่ใช่ความจริง มันเหมือนการเล่นเกม PlayStation มากกว่าเรารู้ดีในเรื่องนั้นนะครับแต่ทีมของเราก็กล้าหาญมากทุกคนพยายามไล่กดดันตัวต่อตัวซึ่งสุดท้ายรูปเกมก็ออกมาดีมากเลยทีเดียว ขณะเดียวกันครับมิเคล มูดริกพูดถึงจังหวะที่วิ่งไปหาเอนโซ มาเรสกาหลังจากทำประตูได้นะครับมูดริกบอกว่าโค้ชบอกกับผมเสมอว่าให้วิ่งไปที่เสาสองและผมก็ทำแบบนั้นครับและนั่นคือตอนที่ผมยิงประตูได้หลังจากนั้นเนี่ยพวกเราก็จับมือกันก็คือเป็นแท็กติกนะฮะ ก็แท็กติก มาเรสกาบอกให้ไปเสาสองแกก็ไปเสาสองจริงแล้วแกก็หม่งได้นะในเกมกับพานาธิไนกอสนะครับนอกจากนี้มูดริกก็บอกว่าผมมีความสุขมากที่ทำประตูได้ครับนักเตะทุกๆคนมีความสุขมากๆเวลาพวกเขาทำประตูนั่นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยในจังหวะนั้นเพราะบอลแทบจะย้อนหลังผมไปแล้วแต่สุดท้ายผมก็ทำประตูได้และพวกเราก็สามารถเก็บชัยชนะได้ด้วยเช่นกันผมคิดว่าเกมนี้ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะฮะโชคดีที่เราทำประตูแรกได้ก่อนเราสู้ได้ดีครับเรายึดกับแผนการเล่นของเราและเราก็ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ นอกจากนี้มูดริกก็บอกว่าพรสวรรค์มันยังไม่เพียงพอครับถ้าคุณอยากที่จะประสบความสำเร็จคุณต้องทำงานให้หนักและใจเย็นๆเข้าไว้ ขณะที่เจ้าฟิลิกครับออกมาบอกว่าในคอนเฟอเรนซ์ลีก FA คัพ Premier League ทุกเกมเรามีเป้าหมายที่ต้องการคว้าชัยชนะและตอนนี้มันเป็นเรื่องของการทำงานต่อไปและทำสิ่งดีๆต่อไป นอกจากนี้ฟิลิกก็บอกว่าผมอยู่ที่นี่เพื่อต่อสู้สำหรับตำแหน่งตัวจริงครับซึ่งนั่นมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้จัดการทีมผมกำลังทำงานและก็ทำหน้าที่ของผมครับทุกๆครั้งที่มีโอกาสก็จะพยายามช่วยเหลือคนอื่น ส่วนฝั่งของเปโดเนโต้ก็บอกว่าทัศนคติของเราในฤดูกาลนี้เนี่ยคือการแสดงให้เห็นว่าพวกเราคือเชลซีในทุกๆเกมไม่ใช่แค่เกมใหญ่ครับพวกเราต้องแสดงออกในความเป็นตัวเราในทุกๆเกม ด้วยนักเตะที่เรามีครับพวกเราจะเปลี่ยนทีมนี้ให้กลายเป็นทีมระดับท็อป นอกจากนี้เปโดเนโต้บอกว่าในการไปเล่นที่แอนฟิลด์เนี่ยมันแค่เกมเกมหนึ่งครับไม่ได้สำคัญมากหรือน้อยไปกว่านั้นอื่นๆเป็นเกมปกติเหมือนทุกๆเกมครับเราไปที่นั่นเพื่อแสดงตัวตนของเราออกมาในการแข่งขันและเราจะแสดงให้เห็นในทุกๆเกมมันเป็นสิ่งที่สตาฟโค้ชได้พูดกับเราครับนี่คือทัศนคติ ของพวกเราครับและพวกเราจะทำงานหนักต่อไปถ้าหากเราต้องการจะขึ้นไปอยู่ในระดับท็อป ขณะเดียวกันมีบทสัมภาษณ์เอ็ดดี้ฮาวนะครับกุนซือนิวคาสเซิลที่จะเจอเชลซีเนี่ยเขาบอกว่าโคล พาลเมอร์เนี่ยยอดเยี่ยมครับมากทั้งฤดูกาลก่อนและในฤดูกาลนี้ตัวเลข สถิติของเขาเนี่ยมันยอดเยี่ยมมากๆครับแน่นอนว่าพวกเรารู้ถึงจุดแข็งและสิ่งที่เขามอบให้กับเชลซี แต่พวกเขาเนี่ยก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่เมื่อคุณใส่ใจนักเตะเพียงคนเดียวพวกเขาก็มีนักเตะคนอื่นที่พร้อมโจมตีคุณได้ทุกเมื่อเช่นกัน ขณะที่เอ็ดดี้ฮาวก็กล่าวถึงมาเรสกาครับเขาบอกว่าผมคิดว่าเขาฉลาดมากๆกับสิ่งที่ทำอยู่ครับเขามีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่เขาต้องการจากวิธีการเล่นของทีมและเขาก็ได้แสดงความเป็นผู้นำของทีมให้เห็นอย่างชัดเจนซึ่งทีมของเขาเนี่ยกำลังเล่นได้ในแบบที่เขาต้องการ ขณะเดียวกันก็มีบทสัมภาษณ์ของดิเย่ ดร็อกบาครับก็พูดถึงเชลซีในฤดูกาลนี้ครับเขาบอกอันดับแรกเนี่ยผมคิดว่า Premier League เนี่ยมันไม่ง่ายนะครับพวกเขาต้องโฟกัสกับลีกและทำผลงานได้ดี เพราะมันต้องใช้ความทุ่มเทอย่างสูงครับเมื่อคุณเล่นในลีกสูงสุดเนี่ยคุณต้องพร้อมสำหรับทุกๆอย่าง นี่คือสิ่งที่ต้องทำครับหากต้องการเป็นหนึ่งในเหล่านักเตะที่ดีที่สุดคือเตรียมพร้อมเพื่อเผชิญหน้ากับทุกความท้าทาย พร้อมสำหรับการแข่งขันกับทีมใหญ่และทำผลงานให้ดีครับ ซึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ถูกเรียกว่าเป็นนักเตะที่ดีที่สุด นอกจากนี้ดร็อกบาก็บอกว่าผมอยาก เล่นในรายการชิงแชมป์สโมสรโลกมากๆแต่ชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละครับนี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมเสียดายจริงๆแต่ผมก็มีความสุขที่ได้ไปอาบูดาบีเพื่อดูเชลซีคว้าแชมป์นะครับก่อนหน้านี้นี่เขาไม่เคยเล่นนะสำหรับดิเย่ ดร็อกบานะฮะ ขณะเดียวกันครับก็ มีข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ มีรายงานว่าอเล็กซานเดอร์อิซักครับมีแนวโน้มที่จะต่อสัญญากับนิวคาสเซิล นะจนถึงปี 2028 นะครับถึงแม้ว่าจะได้รับความสนใจจากเชลซีและก็อาร์เซนอลก็ตาม ขณะเดียวกันครับวิกเตอร์เกลเกเรสที่เชลซีเคยตกเป็นข่าวเนี่ยล่าสุดก็ตีไว้เป็นลือก่อนนะฮะอาร์เซนอลเนี่ยเตรียมที่จะเข้าร่วมวงไพบูลย์ด้วยนะฮะในการดึงตัววิกตอร์เกลเกเรสกองหน้าของลิสบอนด้วยนะครับโดยมิเกล อาร์เตต้าเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเสริมผู้เล่นในตำแหน่งเกมรุกนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็ดูแล้วข่าวเกี่ยวกับการเสริมทัพเดี๋ยวผมอัปเดตให้เลยแล้วกันนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการ เสริมทีมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยข่าวตลาดซื้อขายตอนนี้ก็ เริ่มมีมาขึ้นเรื่อยๆนะมีเรื่องของ ทางจอชอาชิมปงอัปเดตให้นิดนึงแล้วกันนะฮะหลายคนถามเริ่มเป็นห่วงอนาคตของน้องนะครับเขาบอกเชลซียังคงให้เวลากับจอชอาชิมปงในการตัดสินใจเรื่องเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่แต่ต้องการ ให้หาทางแก้ไขโดยเร็วที่สุดนะครับตอนนี้การเจรจากำลังเกิดขึ้นนะครับเข้าใจว่าครอบครัวของอาชิมปงเนี่ยมีส่วนร่วมด้วยแล้วก็กระตือรือร้นที่จะเกิดการเจรจาในครั้งนี้นะครับก็ยังนิ่งอยู่นะสำหรับในเคสของจอชอาชิมปงนะครับ ที่เหลือเนี่ยนะครับก็ ถ้าอัปเดตข่าวซื้อขายอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้ รอสักครู่คืออัปเดตกันแบบ สดๆเลยผมแปลให้สดๆเลย นะฮะเพราะว่าเริ่มมีขยับและก็มีรายงานจากสื่อในสเปนครับบอกว่าโมเมดคูดูสครับสัปดาห์นี้แกติดโทษแบนนะแกโดนใบแดงกับสเปอร์นะฮะอดลงเจอแมนยูเลยนะฮะโมเมดคูดูสกลายเป็นเป้าหมายล่าสุดสำหรับซาอุดิโปรลีกนะครับโดยคาดว่ามีการพิจารณาการย้ายทีมด้วยค่าตัวสูงถึง100ล้านยูโรนะครับ นอกจากนี้ทีมทอล์คครับรายงานบอกว่าเบนชิลเวลครับ ก็มีโอกาส ที่จะย้ายทีมเช่นกันนะครับตกเป็นเป้าหมายของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งก็ ดอร์ทมุนด์ก็เล็งไปที่มิลอสเคอร์เคสด้วยนอกจากนี้สื่อในสเปนยังบอกว่าอาร์เซนอลนิวคาสเซิลและวิลล่าเนี่ยต้องการ ตกเป็นข่าวนะครับสนใจทางเฟรันตอเรสของบาร์เซโลนาซึ่งอาจจะได้รับอนุญาตให้ย้ายออกจากทีมด้วยค่าตัวแค่25ล้านยูโรเท่านั้นเองนะครับถือว่าถูกมากๆที่เหลือก็มีอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลครับอันนี้คอร์ทออฟไซด์รายงานครับก็เล็งไปที่อาดากูแลครับมิดฟิลด์พรสวรรค์สูงของเรอัลมาดริดซึ่งนักเตะตอนนี้ก็กำลังหานาทีในการลงเล่นกับเรอัลมาดริดนะครับ ก็แต่จริงๆแล้วเนี่ยแกก็ยังได้เล่นต่อเนื่องนะสำหรับทางอาดากูแลนะครับ ที่เหลือก็ดูแล้วไม่น่ามีอะไรก็มีอัลฟองโซเดวีสครับปฏิเสธที่จะต่อสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็เตรียมจะเป็นผู้เล่นฟรีเอเย่นซึ่งเดาไม่ยากครับทีมที่จะโดดเข้ามาหาเขาก็คือเรอัลมาดริดนั่นเองดีไม่ดีจะเหมาทั้งอัลฟองโซเดวีสทั้งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเลยนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามรับฟังกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมติดตามได้ใน Facebook ปาล์ม3บาท5บาทครับขอบคุณมากๆครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ